รู้สึกว่าตัวเองจะได้เล่นก็ ดีใจค่ะดีใจ
ภาพกีฬามันวันนี้ไปพบกับทีมจอมพลิกล็อก
ตัวของเราเป็นใครกันแน่
อีกสักครู่ท่านจะได้ชมละครโทรทัศน์ชุด
เดี๋ยวนี้อาหารฝรั่งนั้นก็เริ่มเป็นที่ยอมรับและได้รับความนิยมกันมากขึ้นแล้วนะคะในหมู่คนไทยจนถึงขนาดทำให้บางแห่งต้องขยายเปิดสาขาของร้านเพิ่มมากขึ้น เมื่อวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมาบริษัทเดอะพิซซ่าคอมพานีไทยจำกัดเจ้าของเครือข่ายพิซซ่าฮัทในประเทศไทยได้จัดให้มีพิธีเปิดร้านพิซซ่าฮัทในจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และกงสุลอเมริกันประจำจังหวัดให้เกียรติร่วมกับผู้บริหารพิซซ่าฮัทจากหลายประเทศเป็นประธานเปิดร้านพิซซ่าฮัทในครั้งนี้ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก ขณะนี้พิซซ่าฮัทในประเทศไทยมีทั้งหมด 23 สาขาโดยสาขาในจังหวัดเชียงใหม่เป็น2สาขาล่าสุดซึ่งสาขาที่ 22 ตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้ากาดสวนแก้วและสาขาที่ 23 ตั้งอยู่ที่เชียงอินพลาซ่า ทั้งสองสาขาในจังหวัดเชียงใหม่นี้พิซซ่าฮัทได้นำเอาจ้องหรือร่มอันเป็นสินค้าหัตถกรรมที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงใหม่มาประยุกต์ตกแต่งให้เข้ากับสัญลักษณ์ของพิซซ่าฮัทด้วยทำให้ร้านพิซซ่าฮัทในจังหวัดเชียงใหม่ทั้งสองสาขานี้มีเอกลักษณ์เด่นกว่าร้านพิซซ่าฮัทสาขาอื่นๆ
ข่าวต่อไปเป็นข่าวดีของคนรักสัตว์นะครับกรุงเทพมหานครจัดงานวันรักสัตว์ร่วมกับหน่วยราชการและภาคเอกชนที่สวนลุมพินีครับ กรุงเทพมหานครร่วมกับกรมปศุสัตว์ส่วนราชการต่างๆและภาคเอกชนจัดงานวันรักสัตว์โดยจะจัดขึ้นในวันที่ 20 ธันวาคมนี้ที่บริเวณสวนลุมพินีตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา กิจกรรมในงานวันรักสัตว์เป็นการประกวดสัตว์เลี้ยงประกวดภาพสัตว์และการแสดงของสัตว์แสนรู้รวมทั้งการแสดงของศิลปินต่างๆงานวันรักสัตว์ที่จัดขึ้นครั้งนี้ก็เพื่อส่งเสริมให้มนุษย์มีความรักและผูกพันต่อสัตว์เลี้ยงตลอดจนสร้างทัศนคติให้มนุษย์ช่วยพิทักษ์รักษาสัตว์ป่าด้วย
รีโมทคอนโทรลซึ่งกำลังเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของคนไทยมากขึ้นเหมือนกับผลงานของนักวิจัยในวันนี้นะคะที่สามารถสร้างวงจรควบคุมแสงไฟด้วยรีโมทคอนโทรลได้
การควบคุมระดับแสงสว่างในห้องโสตทัศนศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เนื่องจากการใช้โสตทัศนอุปกรณ์แต่ละชิ้นต้องปรับแสงสว่างให้เหมาะสมและจำเป็นต้องมีเจ้าหน้าที่เทคนิคเป็นผู้ดูแลทำให้สิ้นเปลืองบุคลากรและอาจไม่สะดวกในการประสานงานกันระหว่างเจ้าหน้าที่เทคนิคกับผู้บรรยายได้ อาจารย์พันลบพิริยะสุรวงศ์จากภาควิชาครุศาสตร์เทคโนโลยีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือจึงคิดแก้ปัญหาโดยทุ่มเวลากว่า 2 ปีศึกษาและวิจัยจนสามารถสร้างระบบควบคุมแสงด้วยรีโมทคอนโทรลขึ้น เพื่อให้อาจารย์ผู้สอนเพียงคนเดียวสามารถเป็นทั้งผู้บรรยายควบคุมอุปกรณ์โสตทัศนศึกษารวมทั้งควบคุมแสงสว่างของห้องด้วย อุปกรณ์สำคัญคือตัวควบคุมและรีโมทคอนโทรลภายในตัวควบคุมก็จะมีวงจรหลัก2วงจร วงจรแรกจะรับสัญญาณอินฟราเรดจากรีโมทคอนโทรลและแปลงเป็นสัญญาณดิจิตอลส่งไปยังอีกวงจรหนึ่ง ซึ่งจะมีตัวควบคุมไตรแอกที่ทำหน้าที่เหมือนสวิตช์หรี่แสงสว่างนั่นเอง
ใช้สัญญาณอินฟราเรดควบคุมจากตัวเครื่องควบคุมรีโมทคอนโทรลตัวนี้ ไปที่ ตัวควบคุม ตัวนี้จะเรียกว่าตัวควบคุม ซึ่งเป็นตัวรับสัญญาณ แล้วก็ จะ แปลงสัญญาณนั้นโดยถอดรหัสเป็นระบบดิจิตอลเพื่อสั่งการให้ไทแอก ทำการลดกระแสไฟ เพื่อให้หรี่ไฟลงได้
และที่หลอดไฟก็ยังมีหม้อแปลงไว้แทนสตาร์เตอร์ เพื่อลดอาการกระพริบจากการทำงานของสตาร์เตอร์ด้วย หม้อแปลงนี้จะคอยอุ่นไส้หลอดให้พร้อมที่จะทำงาน รวมทั้งควบคุมความร้อนของหลอดไฟ ผลดีที่ตามมาก็คือจะยืดอายุของหลอดไฟได้ 5 ปี ประหยัดกระแสไฟถึง 30% และระบบของไฟทั้งระบบก็จะไม่มีความร้อนเกิดขึ้นเลย อาจารย์พันลบยังนำระบบหรี่ไฟมาประยุกต์เข้ากับการฉายสไลด์มัลติวิชั่น โดยการบันทึกคำสั่งดิจิตอลพร้อมกับคำสั่งสไลด์และเสียงประกอบ ลงในคาสเซ็ตด้วย จากนั้นสไลด์มัลติวิชั่นก็จะทำงานได้เอง ด้วยคำสั่งในคาสเซ็ตเพียงตลับเดียว และหากมีการพัฒนาต่อไปรีโมทคอนโทรลตัวนี้ก็คงจะมีศักยภาพในการทำงานมากขึ้นด้วย รายงานคนไทยวันนี้กับเทคโนโลยีอีกก้าวหนึ่งของไทย จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ กรุงเทพมหานครค่ะ
สนับสนุนโดยปตท.
เมื่อไม่กี่วันมานี้ตัวแทนของสาวไทยก็เพิ่งไปคว้าตำแหน่งรองอันดับหนึ่งของการประกวดมิสเอเชียแปซิฟิกมานะคะ ซึ่งคำสัมภาษณ์บนเวทีของเธอคงจะเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่ได้รับมา
นางสาวนาฏวลีศรีสกุลได้ให้สัมภาษณ์บนเวทีในการประกวดรอบสุดท้ายว่า ทุกคนควรจะมีความเมตตากรุณา รักประเทศของตนเอง มีความรักให้แก่กันและรักตนเองด้วย
I will change up of the mind of everybody.
ในการตัดสินมิสเอเชียแปซิฟิกซึ่งจัดขึ้นที่กรุงมะนิลาเมืองหลวงของฟิลิปปินส์ นาฏวลีศรีสกุลได้ตำแหน่งรองอันดับที่ 1 ไปครอง ในขณะที่นางแบบวัย 20 ปีจากอิสราเอล มิสทาลีเบนฮาริส ได้ครองมงกุฎ จากผู้เข้าประกวดทั้งหมด 23 ประเทศ นางงามที่ได้ตำแหน่งรองอันดับที่ 2 ได้แก่นางงามจากฟิลิปปินส์และนางงามจากนิวซีแลนด์ได้รองอันดับที่ 3 การประกวดมิสเอเชียแปซิฟิกครั้งนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 25 หลังจากที่หยุดไปในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา เนื่องจากสงครามอ่าวเปอร์เซีย และภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในประเทศฟิลิปปินส์
แฟนเพลงยุคปัจจุบันนั้นอาจจะรู้จักพี่เบิร์ดพี่แจ้หรือว่าใหม่ไม้มาลายไม้ม้วนอะไรก็ตามแต่นะครับแต่ว่าแฟนเพลงไทยที่อายุ 40 ปีขึ้นไปนั้นไม่มีใครไม่รู้จักรวงทองทองลั่นทมครับช่องเจ็ดสีร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาตินะครับจัดละครซ้อนเพลง 55 ปีรวงทองทองลั่นทมซึ่งได้มีการซ้อมใหญ่ก่อนที่จะมีแสดงจริงครับวันที่ 8 ธันวาคมนี้ 15 ปีรวงทองทองลั่นทมซึ่งจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเป็นการผสมผสานกันระหว่างละครเวทีและการแสดงดนตรีโดยใช้ละครเป็นสื่อแสดงให้เห็นถึงอัตชีวประวัติของรวงทองทองลั่นทมศิลปินนักร้องรุ่นรายครามเสรีหวังในธรรมในฐานะกรรมการจัดงานได้พูดถึงงานครั้งนี้
ครับ 2-3 ประการ ประการที่หนึ่งก็คือเราจะเริ่มรณรงค์เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมในแนวใหม่ หรือเรียกให้ทันสมัยว่าในมิติใหม่ ครับ ประการที่สองก็คือเราจะเชิดชูเกียรติศิลปินในแนวใหม่เหมือนกัน คือเชิดชูเกียรติท่านในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ จะได้รู้กันว่าท่านทำจริงไหมทำอย่างนั้นจริงไหมให้ท่านตรวจสอบอะไรอย่างนี้ก็แบบคนแรกก็เดินมาจับเอาคุณรวงทองทองลั่นทมนะครับคนนี้
สำหรับนักแสดงสาวชื่อดังจารุณีสุขสวัสดิ์ที่แสดงเป็นคุณรวงทองทองลั่นทมบอกว่าดีใจมากที่ได้แสดงบทนี้
หลายคน ในปัจจุบัน ที่จะเอาแนวเอาเพลงมา พอรู้สึกว่าตัวเองจะได้เล่นก็ ดีใจค่ะดีใจแล้วก็ ต้องร้องเพลงด้วยในละครนี้ แต่ว่าคงไม่ได้เสียงเหมือนอะไรเงี้ย
ละครซ้อนเพลง 55 ปีรวงทองทองลั่นทมกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 8 ธันวาคมนี้ระหว่างเวลา 19 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาณหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย สำหรับเงินรายได้เข้าสมทบกองทุนสมาคมนักเรียนเก่าราชินี ในพระบรมราชินูปถัมภ์กองทุนศิลปินแห่งชาติและกองทุนจัดสร้างพิพิธภัณฑ์เด็ก งาน
เพื่อนร่วมทีมก็ปรบมือให้ครับทั้งจอห์นแมคเอนโรพีซัมพลัส ผลมวยครับวันนี้ชกกันที่ราชดำเนินกันกรุงศูนย์กีฬาหนองกี่ชนะคะแนนชัยเจริญลูกมาตุลีพิชิตแครี่บอยแพ้คะแนนก้องศึกเกียรติประสานชัยเอกชัยศูนย์กีฬาหนองกี่ชนะคะแนนพันศักดิ์ลูกมาตุลีคมสันศักดิ์นรินทร์ชนะน็อกเร่งรบปออุปถัมภ์ในยกที่3และตวงทองแครี่บอยชนะน็อกแสนคมชอชนะเกตในยกที่4กีฬาที่น่าสนใจวันพรุ่งนี้มีฟุตบอลโตโยต้าคัพครั้งที่6รอบชิงชนะเลิศคู่ชิงที่3ฐานอากาศพบท่าเรือและชิงชนะเลิศตำรวจพบระยองคู่แรกเริ่ม 15 นาฬิกาส่วนคู่ชิงชนะเลิศนั้นช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสด 17 นาฬิกา 15 นาทีกีฬาวิทยาลัยพละศึกษาครั้งที่ 18 ที่สนามกีฬาแห่งชาติเริ่ม 18 นาฬิกา มวยที่ลุมพินีครับคู่เอกแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์พบกับดีพร้อมสิทธิ์ชเวงเริ่มชกคู่แรก 18 นาฬิกา คืนวันพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับแฟนสนุกเกอร์อย่าพลาดการแข่งขันสนุกเกอร์ World Match Play ในรอบ 8 คนสุดท้ายครับระหว่างต๋องสิทธิ์ชอยมือ 7 ของโลกเจอกับจอห์นแพรอตมืออันดับ 3 ของโลกช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดจากอังกฤษตี 2เป็นต้นไปครับ ภาพกีฬามันๆวันนี้ไปพบกับทีมจอมพลิกล็อกประจำปี 2535 คือระยองซึ่งเขี่ยท่าเรือตกรอบรองชนะเลิศฟุตบอลโตโยต้าคัพที่สนามทูปเตมีเมื่อวานนี้ครับ
ข่าวเราจบแล้วครับ รักต๋องเชียร์ต๋องเป็นแฟนต๋องนะครับ ต้องเข้านอนเร็วครับ เพราะพรุ่งนี้นั่นต้องเก็บแรงไว้เชียร์ตอนตี 2ครับคุณสันติครับ
ค่ะคุณค่ะแล้วก็ฝากไว้ท้ายข่าววันนี้นะคะด้วยการศึกษาเป็นสมบัติติดตัวไปได้ทุกคนทุกแห่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การพัฒนาประเทศนั้น นอกจากการพัฒนาทรัพยากรต่างๆแล้ว จะต้องพัฒนาจิตใจของประชากรในประเทศควบคู่กันไปด้วย และการพัฒนาจิตใจนั้น จะต้องเตรียมการตั้งแต่ยังเด็ก จึงจะสำฤทธิ์ผลอย่างสมบูรณ์ พระราโชวาท สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร
ตัวของเราเป็นใครกันแน่
อีกสักครู่ท่านจะได้ชมละครโทรทัศน์ชุด ละครเร่ โปรดคอยติดตามชม
สุดแต่เขา
นี่ดูแล้วก็รู้เองกันนะ
โอ้ แบบนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย